เคก็กล่าวสวัสดียินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเบิร์ดโซเยอร์นะครับ วันนี้ผมก็จะมาสอนวิธีการหาเงินเข้า True Wallet แบบง่ายๆ เล่นอยู่ที่บ้านแบบไม่เบื่อนะครับตุ้ยไม่เบื่อนะครับผมก็เกมนี้เลยนะครับ กดเริ่มเลย ปั๊บ โอ้ ยังไม่ได้สักบาทเลย ตายแล้ว โอเคไม่เป็นไร เริ่มใหม่ เอ้า มันเล่นยังไงวะ ผมเล่นครั้งแรกนะครับผมก็ เดี๋ยวก็จะมี อี พี สองนะ เดี๋ยวก็มี อี พี สอง ใจเย็น ปั๊บ อ๋อ ตาย ยังไม่ถึงพื้นข้างล่างเลย ตายซะแล้ว โอเค เริ่มใหม่ โอ้โห อีก อีกนิดเดียว อีกนิดเดียวนะครับผม ใครที่อยากจะเล่นเดี๋ยวผมจะแปะไว้ข้างล่างคลิปดิชั่นนะครับผม รอบนี้เราต้องได้เว้ย รอบนี้เราต้องได้ โอ้โห ไม่ได้ มันเล่นยากว่ะ ทุกคนต้องลองเล่นดูนะครับ ว่ามันง่ายหรือยาก เราต้องตั้งสติ เราต้องตั้งสติ ปลืบ เอา ไงเป็นงี้วะ โอ้โห ยังไม่ได้เลยวะ ยังไม่ได้สักบาทเลย มา จังหวะนี้ต้องมาแล้ววะ เย่ ได้มา ศูนย์จุดสามหก บาทนะครับผม ก็ถือว่าได้มาแบบง่ายๆนะ ไป เอา อะไรวะ งง ไปครับ ต่อ เอา อะไรวะ ตายแล้ว เอ้า อะไรวะ ผมงงนะเนี่ย มันต้องให้ตรงสีหรือเปล่า งี้ อ๋อ อย่างงี้ ปลืด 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 เอา ไอ้เวรเอ้ย โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับผม บ๊ายบาย ไว้เจอกันคลิปต่อไปครับ ขอบคุณครับ